โอ้ย ดูลุงกับป้า
อ๋อป้าหนีอาเก๋อ ป้าอันนี้ของป้าเหรอ ป้าคนเดียวเลย
โอ้ย สายใหญ่จังอะ แบบปันปันเรียกป้ามานะครับนู่น พายเรือมาแล้ว บอกแถวนี้ปันปันเดินจุดนะครับก็เรียกให้มาใกล้ๆกัน
เนาะอะไรปะสุ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว อืออืออืออุ้ยสองคันสองคันโอ้อุ้ยโอ้โห
โอ้
อือหือ อุ้ยไม่ทัน อะไรจะเบอร์นั้น ไปแล้วไปแล้ว นู่นทางนู้นดีกว่าทางนู้นดีกว่า
โอ้ โอ้สู้สู้โอ้โห
อุ้ยอุ้ยสู้จัดสู้จัด เนี่ย
ก็ไปอยู่กลางกอไม่รู้จะเอาขึ้นทางไหน มาแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่ จุดนี้ปันโยนปุ๊บมันกินเลยเดี๋ยวปันก็ จะรีบแล้วนะคะ จะรีบโยนก่อนไม่งั้นปลาจะพาเพื่อนหนี เอ๊ะเห็นปะเลย นี่ไงนี่ไง อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วย อืม โยนข้างๆเรือเองมันก็กิน วิ่งจมแล้วว่ะ เนี่ยปันไม่ค่อยชอบนั่งในเรือก็เพราะแบบนี้แหละเสียงคงคังคงคังแต่ว่าตรงนี้ถ้าไม่นั่งเรือเนี่ยมันก็ตกปลาไม่ได้นะคะ อืมอย่า เราต้องช่วยกันมองทุ่นนะ คันนี้ก็ตอดปะ
ไม่ใช่คันนู้นคันนู้น
อืม ไอ้คันนี้จมโอ้โห ดูไม่ทัน
โอ้สองคันอีกคันนี้คันนี้ดึงเลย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 
คันนี้ก็สวยคันนี้ก็สวย อืม อุ้ยไซส์สวยค่ะ เมื่อโดนจุดเราก็ต้องรีบนะคะ อุ้ยหลุดพอดีเลย นี่คล้องไว้จะได้รีบโยน
นี่ขนาดสี่คันเนี่ย ปกติมันปันใช้ห้าคันนะครับ ห้าคันห้านิ้วอะ
เฮ้ยคันนี้ก็จะจมแล้ว
มา คันนู้นก่อนคันนู้นก่อน
อุ้ยไม่ทัน
ไม่ทันละ คันนี้ โดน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 
เราควรจะลดคันเบ็ดลงมานะแต่เราก็แบบ เราก็ อย่าใช้สามสี่คัน
นี่คันนี้ตอดเหรอหรือว่าไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย เอ๊ะคันนู้นจมเลย ตะก้องตะก้องไม่ดูเลยค่ะ
อืมอืมสายสวยตัวนี้
อุ้ยไซส์สวยด้วย ขอโทษนะ
ลดคันเบ็ดได้ถ้าวิทย์ไม่ทัน แต่ว่าที่เพิ่มคันเบ็ดเพื่อกระจายพื้นที่ให้ปลามันเห็นเหยื่อง่ายขึ้น อันนี้นี่นี่จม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 
มันแก้ปลาไม่ทัน
เขาดีจัดนะครับเวลาโดนฝูงขึ้นใกล้ๆจะได้เห็น อ่าต่อแล้วต่อแล้วต่อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เสร็จเลย
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
ประมาณ หนึ่งนาทีตัวนี้ต่อ อ่ะไอ้คันนี้ไอ้คันนี้คันนี้คันนี้ เออ อืม ตามกันมาติดๆครับ
เจอแบบนี้อุ้ยมันมาก
วิดมันมากเลยนะครับเจอแบบนี้ มันบอก ไหนเอาคันนี้ก่อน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  เออ เฮ้ยเฮ้ยจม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  ไม่ทัน อ่ะคันนี้ก็แล้วกัน
นี่มันเหนียว
อะไรอะไรอ๋ออ๋ออ๋อคันนู้นเหรอ โอ้ยไม่ทัน
อุ้ยไม่ทัน
ทิ้งไว้ เอาคันนี้ก่อน ตัวนี้ไซส์ดีนะ
เฮ้ยยำหมูเขาดู
อันนี้นี่ดูก่อนดูนี่ก่อน มันต่อแล้ว โอ้ยลมแรง เอาแล้วเอาแล้วเริ่มลากแล้วเริ่มลากแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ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 โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยคันนี้คันนี้คันนึง
ไม่ทัน
วุ่นวายแล้วปันปันเอ้ย จิ๋ว
คือแบบนี้
ปล่อยไปครับ
โอเค
ตัวเล็กไป
โอเค
สามคัน ว้าวคันนี้ไม่โดน โอ้ยคันนี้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 
จับ
เออชึบ
จับก่อน
ปลาเขาสี่สามสี่คันติดต่อกัน ปันปันดึงไม่ทันนะครับ
เมื่อกี้แต่ก็จะคว้าอะ
เรือโยกเยกจะกล้องจะคว่ำเอาละจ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 ะตกน้ำเอาด้วยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมันต่อยคันนึง
ต่อเนี้ยต่อเนี้ย
เออมันตัดมันตัดมันตัด เอาไงโดนแล้ว ลอกเล่น อ่ะไปปลดตัวนี้ก่อน
อุ้ยตัวที่ใส่อ้วนนะ
อืม
อ้วนจริงๆ
เฮ้ยสองคันละ คันนู้นคันนู้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึงดิดึงดิ
อุ้ยคันนี้จก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ได้คันวัดอีกคันเอาพันกันเป็นพลุงพลังหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจมแล้ว
อะไรอะไรคันไหนคันไหน
จมแล้วจมแล้ว
เอาโอ้
นี่ตัวเล็ก
ปัน ปันปันเรียกป้ามานะครับนู่น พายเรือมาแล้ว บอกแถวนี้ปันปันโดนจุดนะครับเรียกให้มาใกล้ๆกัน
เอ่อใช้ได้หมดเลยป้า เออแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไม่ใหญ่นะสี่นิ้วอ่ะ เออ
คันนี้มัน
ไม่มีเลย
เนี่ยคันนี้ต่อแล้วนะไอ้ทุนเล็กอะ
แล้วก็เอาค่อยอยู่ที่ไหนย้ายกี่ก็เยอะเนาะ
นั่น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  นี่
อืม
แต่ก็มองคันนั้นนะคันนั้นมันตอดเดี๋ยวมันลาก
มันต่อต้องหนาแล้วแต่มันไม่ดึง
มัน มันลากมันอมเหยื่อ
รู้ดีอีก
เอ้าไม่ใช่ลองดึงดู นั่นน่ะต่อแล้วนะ
นั่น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 
เดี๋ยวคงเคงด้วยเอา
เฮ้ย มันเรือมันเดินได้เหรอวะ
ทางวันปันมัดเรือไม่แน่นเปล่า
มันไม่ได้
นะไม่ทันเลย
ยังไม่ได้ไปสักที่เลยนะอย่างนี้โอทีอยู่หรอ
โอ้โหลุงอยู่ตรงนู้นเงาวะ นี่อยู่ยัง
ยังไม่ได้อยู่สักที่เลย
ยังเลย อ๋อ
อืม
นี่ดึงต่อหน้าลุงเลย
อ้าวอะไรอ่ะ เอาลุงก็ติดนะ ติดไม้
ไม่ใช่ปลาใช่ไหม เอาปลาได้แล้วนู่นน่ะ
ไว้จริงๆไว้จริงๆ มาแล้วมาแล้วของปลาก็ได้ละ
อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกัน อุ้ย
ตอนละก็หายเลย
อ่ะคันนี้อ่ะ อุ้ยคันนี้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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทุกคันเอาเอาพิมพ์สวย อืม จมสวยแต่ดึงไม่โดนนะครับ นู่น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 ปลาดึงปลาดึง นาน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คือมันต่อทุกคันเลย
เอาดูลุงนี่ลุงลุงดึงแล้ว เอาตาปันก็โดน เอา
ดึงข้ามทวีป
นี่
อะไรนะลูก
ดึงข้ามทวีป
ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาปล่อยเอาตัวที่ได้ก่อนดีกว่า
อุ้ยหลุดเลยโอ้โหเรือคงเครงเลย หลุดทีเรือโยกเลย
ตัวใหญ่ อะไรลูก
มันเชื่อม
กินเถอะกินเลย กินได้ก็ดีแล้วอะ
เดี๋ยวก็จะชวนป้าขึ้นอยู่บนไอ้นะบนสังกะสีเครื่องเลยไหมนะ ตั้งบนนั้นเลย นี่ไปด้วยคุณเจ็ดป้าบนสังกะสีเลย
แล้วก็ทำปลาทีเดียวใช่ไหม ตากล้องไว้
อะไร
ไม่ได้ดูดิ
ผมไม่ได้ดูครับอู้อู้โดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยอืม ไม่ได้ดูจริงๆ อยู่ข้างหลังแต่กล้องจะมองเห็นได้ไง ฮะ มันอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหน้ายังมองไม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะ
อยู่ข้างหน้ายังมองไม่เห็นเลยเพราะไม่ได้มองเบ็ดคนอื่นไม่ได้มองเบ็ด ทางปันปันมองเบ็ดกับลุงกับป้าอยู่ เวลาอยู่ใกล้ๆคนอื่นเนี่ยจะไม่มองเบ็ดใกล้ๆของตัวเองนะครับจะมองแต่ของคนอื่นอ่ะ
ทำถูกแล้ว
ทำถูกแล้ว บางทีเราเห็นเขาดึงแล้วมันลุ้นกว่า
เนาะอะไรปะสุ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว อืมอืมอืมอุ้ยสองคันสองคันโอ้อุ้ยโอ้โห
โอ้
อือหือ อุ้ยไม่ทัน อะไรจะเบอร์นั้น
เสียงดังมาก
เนี่ยอยู่ในเรือเสียงจะเป็นเงี้ยครับ
นี่เสียงปันพูดเนี่ยเบากว่าอีก
คงเคลงคงคลัง โปงลาง
อะไรอ่ะ มันเล่นมุกอะไรไปเล่นตรงนู้นไป ไปเล่นที่อื่นไปมันลุกเอ้ย
อุ้ยอะไรอะไร
ลงมาละ
อุ้ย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 
โยนปุ๊บ
อุ้ยอุ้ยสู้สู้จัง ปัดปัดขันนี้ก่อน ให้มา อืม
ตัวดีป้านนี่หนูได้เพิ่งจะได้ตัวดีนะ
เนี่ย
ตัวดีตัวเดียวเนี่ย
สายใหญ่ฝ่ามือได้เพิ่งได้ตัวแรกนะฮะ
ปันเฟี้ยงปุ๊บมันกี่ปั๊บ แล้วเสียงก็หนังป้งลัง เขาอะเขาก็ทำอย่างนั้นแหละลุง เขาก็ยกมือไหว้ก่อนนะ แล้วแล้วเขาก็บ่นว่า ขอให้ปลาเต็มสะโพก หลวงพ่อหลวงพ่อรวยก็มา
แล้วเอายางจากไหน
ใช้ได้ดี
นี่คันเนี้ยคันเนี้ยไปแล้ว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 
อุ้ย
ไม่ทัน
คือมือมือต้องจับปิดตาก็ต้องมองทุ่น
โอ้ยหลุดพอดี
พอดีเลย
ไปแล้วไปแล้ว นู่นทางนู้นดีกว่าทางนู้นดีกว่า
โอ้โห โอ้โหสู้สู้โอ้โห
อุ้ยอุ้ยสู้จัดสู้จัด
ไม่รู้จะเอาขึ้นทางไหน
เนี่ย
ก็ไปอยู่กลางกอไม่รู้จะเอาขึ้นทางไหน
อ่าเอาของเราบ้างของเราบ้างอืม
เราก็อยากสู้บ้างมันไม่สู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากยาว เออ
อุ๊ยทางนี้ก็ตก
เอาคันนี้ก่อน อุ้ยจมยาวไปนานเลยนะ นึกว่าจะเป็นตัวเล็กไง
ถ้า คือถ้าใหญ่อะตัวไซส์ที่ใช้ได้ก็จะกินแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าไซส์ที่กินไม่ได้ตุ๊บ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  จะเป็นแบบนี้ คนตกปลาเขารู้
อุ้ย
ติดเลย
สองคันนี่คันนี้คันนี้คันนี้ อุ้ย กระเด็นไปข้างล่าง เรียบร้อย ทางลงเขาก็เยอะอยู่นะ
สองตายายอะไร
ตายาย ตายาย
สองตายายสองตายายไม่เหงาแล้วสองตายายบอกว่าก่อนหน้านี้เหงาจุงเบย แล้วปันก็เลยเรียกให้มาตกปลาข้างๆกันนะคะ จะได้ไม่เหงา อย่างน้อยก็มีเพื่อน
แล้วก็ไม่เหงา แล้วเขาก็ไม่เหงาอีกต่อไปเพราะตัวเล็กมากวนตลอดเวลา
วิ่งไม่ทันเลยกลับบ้านปวดแขนไม่ใช่อะไรนะ คืออะไรนะปลาเล็กกวน
ตัวเล็กอะ ไปแล้วไปแล้ว
อืม เราว่าปลาไซส์เราเนี่ยดิ้นลงนะ เพราะว่าปลาใหญ่ไปหาป้าหมดแล้ว คิดคิด คิดเหมือนกันไหม
ไม่รู้สิของเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ยาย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 
อู้สองคันสองคันติดต่อกันเลย
โอ้
โอ้สวย
ลูกจะดึง
โอ้ยลุงดึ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 ง
ทุนหาย ทุนปันหาย
อืมอ่ะทุบปัญหาอีก
โอ้ไม่โดน
ดูป้าก่อนดูป้ากับลุง ผัดกันดึงอ่ะ ผัดกันวัดผัดกันดึง
อันนี้กระเป๋านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปันปันปัดจัด
มัน
เร็วจบแล้วจบแล้ว
อะไร แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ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 
อืม
อืม
กินยากกินขีด เอามาดูปลาปันกันค่ะสองตายายมาแล้วนะคะ ที่หนูก็ขึ้นมารอก่อน ก่อนหน้านี้ลุงเรียกหนูเหรอ
ไหน
นู่นนะหนูได้ยินเสียงข้างล่าง นี่มาดูปลาปัน จุดเดียวนะคะเนี่ยดู จุดที่ปันเรียกป้ามาหาปันอะ อุ้ย
เยอะอยู่นะ
ได้แต่ปลานิล
อืม
ปลานิลล้วนๆเลยเพียงแต่ว่าไซส์มันไม่ค่อยโต
เดี๋ยวมาดู ดูลุงกับป้าดีกว่า
อืม อาการมันเป็นยังไงอ๋อ อ๋อ
เมื่อยเมื่อย เอาไอ้ แค่เลย
อือหือมันติดอ่ะ
โอ้ย ดูลุงกับป้า
อ๋อป้าหนีอาเกิร์ป้าอันนี้ของป้าเหรอ
อุ้ย
ป้าคนเดียวเลย
อุ้ย สายใหญ่จังอะ
ป้ากลับมาเมื่อกี้มันได้ตัวใหญ่ตั้งสามสามตัวไปสี่ตัว้
โอ เขายังได้สายใหญ่อะ
ตรงเกาะเมื่อกี้เหรอ
เออตรงที่
อันนี้ของของป้าใช่ไหมอันนี้ของลุง
ของลุงก็ที่ไปเจอกันเองนะ
โอ้ลุงได้แค่นี้เหรอวันเนี้ยโอ้โหขนาดอยู่ด้วยกันนะเนี่ย
อันนี้ก็บางทีก็ใส่ในนิ่มกัน
อ๋อ ใส่ตั้งกันเลย
เออแต่ดูของเขาเยอะกว่าของเราอีกนะ นี่ยกมายกมายกมานู่นนู่นซิมล้มซิมล้ม นี่ดู
โอ้ย
อืม
อายเลยวะคนละไซส์กันเลย
อายที่ดูซ้ายเขาดิ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย เนาะ
ของปันก็ได้เท่านี้
<laughs> ในของปันปัน
นี่
นี่ของปันปันนะครับ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายเยอะไอ้เขาไอ้เขา โอ้ยป้าได้เยอะอะ
เออ
วันนี้สั่งทองต้องเรียกพี่อะโอ้โหได้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ ก็วันนี้ก็ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน